ตอนนี้เราถึงห้องพักแล้วครับ เดี๋ยวเราจะไปเล่นสนามเด็กเล่นกัน
เล่นสระว่ายน้ำด้วย
ใช่ กว้างมากเลย
เดี๋ยวเราจะถ่ายมาให้ดู
กว้างมาก
นี่ห้องพักกว้างมากเลยค่ะ นี่ก็มีเตียงนอนสองสองอัน
สองเตียง
สองเตียงแล้วก็
วิวสวยด้วยดูสิ
แล้วก็มีเตียงเตียงนั่งไว้
เราไปดูนะ
ดูทีวี แล้วก็เอา
หอมนี่หอมนี่มาดูวิว ดูวิวกับพี่แบงค์เร็ว ระวังตกนะลูกห้ามปีนนะห้ามปีน
ก็เป็น นี่นั่นเอง
ห้ามปีนหอมอย่าไปอยู่ใกล้อย่าไปอยู่ใกล้ลูก
เป็น นี่ก็เป็น ห้องพัก
อย่าไปอยู่ใกล้ลูกอย่าไปอยู่ใกล้
ที่เป็นห้องพักเหมือนแบบกว้างของเรานะคะเราเพิ่งมากันเลยค่ะ
อือหือเหรอคะเหรอคะ
งั้น ในห้องพักเราก็ กว้างมากเลย
สระว่ายน้ำอยู่ตรงไหนอ่ะ
ห้องพักเราก็กว้าง
มาไหม เจียวเจียว
พี่ยังตกเลย
พี่แบงค์ตกเลยเหรอพี่แบงค์เล่นได้ไหมลูก โอ้ยแบงค์หมุนแบงค์วิ่ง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 
ตีลังกาเลย พี่เขาหมุนไม่เป็นพี่แบงค์หมุนได้เยอะเลย
พี่แบงค์หมุนได้เยอะเลยเหรอลูก
ใช่
โอ้พี่แบงค์วิ่ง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 โอ้โหพี่แบงค์ผอมแน่งานนี้ ใช่ไหมลูก
หนูอยากเล่นบ้างอ่ะ
หนูเล่นไม่ได้ลูกก็ให้ ห้าขวบหกขวบขึ้นไปลูกหนูไม่ถึงหนูเพิ่งสามขวบ
หนูต้องออกกำลังกายเยอะๆหรอและหนูต้องต้องกินนมเยอะๆหรอถึงจะเล่นมันได้หรอ
ใช่ค่ะ หนูต้องโตหนูต้องกินนมมาเยอะ
อุ้ยพี่แบงค์ กิ้งใหญ่เลย
อืม
ล้มเลยแหละ
พี่แบงค์กิ้งขึ้นบกแล้ว
อุ้ย ขึ้นบทขึ้นบทไปเลยพี่แบงค์อะ พี่แบงค์วิ่งวิ่งวิ่งใหญ่
แบงค์สนุกใหญ่เลยพี่แบงค์สนุกมาก
พี่แบงค์เขาไม่อยากหมดเวลาแล้วมั้ง
อืม
ทิ้งพี่แบงค์ไว้นี่เลยไหม
อืม
โอ้ยพี่แบงค์ปีนขึ้นไปแล้ว
อืมพี่แบงค์จะไปกลางแม่น้ำแล้วลูก
เขาไปไม่ไกลหรอก
เหรอคะ
เขาผูกเขา เขาผูกเชือกไว้
อ๋อเขาผูกเชือกไว้เหรอลูกบอกการพี่แบงค์ไปไกลไง
ใช่ ถ้าเขาผูกเชือกไว้อะพี่แบงค์อาจจะ
อืม
เชือกมันอาจจะหลุดแล้วพี่แบงค์จะไปไปตรงนู้นได้นะ
อืม อืมพี่แบงค์เขาตะกุยอะไรอะเหมือนในงั้นเนี่ย หนูในกรงจักร หนูในกรงกระรอก วิ่งวิ่งวิ่ง
มัน มันอันนั้นเลยเออปีนปีนขึ้นไปสไลเดอร์อ่ะ
เหรอคะ
ใช่
อืม
เหมือนเลยดูขาพี่แบงค์ดิ
แล้วหนูเล่นได้ไหมถ้าเขาให้เล่นอ่ะ
ไม่ได้
หนูกลัวไหม
ไม่กลัว แต่หนูยังเล่นได้
พี่แบงค์เหนื่อยแล้วพี่แบงค์เดินแล้วแบงค์วิ่งไม่ไหวแล้ว
มันล้มไงมัน
มันล้มอืม
เพราะมันเป็นน้ำ
อืม
พอหนูเดินเดินมาเดินมาหนูก็ดูรอบน้ำเนี่ย ว่าทำไมมันมีน้ำอ้าวแล้วมีห่วงยางไม่เฉย
อืม อืม
หนูก็ตกใจหมดแล้วก็มี เหนื่อยหรือยัง พี่แบงค์ยิ้มเลย
พี่แบงค์ยิ้ม
ใช่
พี่แบงค์ไม่มีแรงแล้ว แบงค์ไม่มีแรงวิ่งมาแล้ว
พี่แบงค์นั่งแบบนั้นแหละพี่แบงค์ไม่มีแรงวิ่งแล้วอ่ะ หมุนใหญ่เลยหมุนยังหมุนใหญ่เลย
อืม หมุนใหญ่อะไรเงี้ย
ใช่
ครับ เดี๋ยวผมแถมให้สองนาที
ครับ พี่แบงค์ได้แถมสองนาทีพี่แบงค์บอกพี่แบงค์หมดแรงแล้วแบงค์เหนื่อยแล้ว บอกพี่แบงค์วิ่งไว
พี่แบงค์
ๆวิ่งไวๆ
วิ่งไวๆ
<laughs> พี่แบงค์ผอมแน่ พี่แบงค์กินข้าวหมดกะละมังแน่ พี่แบงค์กินข้าวสามจานอ่ะ
นู่นก็ยักษ์เลย
วิ่งเลยเร็ว
อุ้ยพี่แบงค์วิ่งถอยหลัง
<laughs> แบงค์หงายท้อง
พี่แบงค์ตีลังกา
แบงค์หงายท้องอ่ะ
พี่แบงค์ตีลังกาเลยเลย
อืม
<laughs>
<laughs> หงายท้องหงายท้อง ถามพี่แบงค์ดิ สู้ๆไว้ป่ะหัวเราะ
พี่แบงค์สู้สู้
<laughs>
โอ้ยพี่แบงค์ตีลังกาอีกแล้ว
อืม
พี่แบงค์หมุนเยอะมากสงสัยจะตก
แบงค์เหนื่อยแล้วไง
ห่วงยางหมุนเลย
อืม
พี่แบงค์จะหมุนไปไหน ตีลังกาแล้วน่ะ
<laughs>
หนูได้ยินพี่แบงค์เรียกว่า พี่แบงค์
โอ้ยแบงค์มานี่แล้วโอ้โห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 
มาใหญ่มาใหญ่
โหมาอย่างไวมาอย่างไว เหนื่อยไหมลูก เหนื่อยเปล่า เหนื่อยไหม วิ่งแรงๆ <laughs> หายท้องหายท้อง ครับ แบงค์หมดเวลาแล้ว
สนุกเลยนะพี่แบงค์อ่ะ
เออแบงค์สนุกเลยอ่ะ
ถามพี่แบงค์ก่อน พี่แบงค์เสียวไหม
เดี๋ยวไหมลูก
ไม่เสียวสนุก
สนุกเหนื่อยปะล่ะ ฮะ
เหนื่อย
เหนื่อยกินข้าวกี่จานวันเนี้ยกินข้าวกี่จาน
แต่ว่ากลัวตกน้ำ เหนื่อยไม่รู้อ่ะ
ไป
ไปเล่นอย่างอื่น
ลุยต่อไปดูที่มีอะไรเล่นอีก
หนูอยากเล่นอ่ะ
หนูอยากเล่นอะไรอ่ะ
หนูอยากเล่นสายอันเนี้ย
แบงค์น้ำอุ่นไหม
ก็เย็นอยู่นะ
ก็เย็นอยู่นะลงไปดิไหนลึกแค่ไหน
มันลึกไหมอะสระนั้นอ่ะ
หอมมาไปไม่ได้นะลูกไปไม่ได้
หนึ่งสองสาม อุ๊ย
แค่นั้นเองเอาหอมไปได้ป่ะดูดิเอาหอมจับหอมไปดิ จับหอมไปดิลูกแบงค์
เฮ้ยหนูว่า
เออหอมเล่นได้นี่
เล่นสระนี้ดีกว่า
หอมตัวเล็กแหละแต่เด็กนะลูกจะได้ไม่จม
หนูเล่นสระนี้แหละ
เออหนูเออเออให้พี่แบงค์เล่นสายทุกคนโตลูก ลึกเท่ากันไหมลูกแบงค์เดินดูดิ
เย้เล่นได้ย่ะ
ตามพี่แบงค์ไปลูก
มันลึกไหมไม่ลึก หนาวย่ะ
อ๋อปากสั่นนะลูกปากสั่น หนึ่งสองสามสี่ห้าหก หกวิเอง หกวิเองวันนี้ไม่ถึงสิบวิเลย
หนึ่งกับสองกับสาม
อืม
สามวิเหรอ
หกวิ
หนึ่งกับสองกับสามกับสี่ห้า กับหกกับเจ็ด กับหกเหรอเฮ้ยหนูได้เยอะจังเลย
ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วอุ้ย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 เออแมงว่ายน้ำเป็นแล้วอ่ะ โอ้โหหอมว่ายน้ำเหรอเนี่ย เอาว่ายเร็วว่ายเร็วไปใกล้ถึงแล้วลูกใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงฝั่งแล้ว อื้อ อื้อ อื้อสู้สู้ สู้สู้หอมสู้สู้ โอ้ยโอ้ย อืมอืม ถึงไหม โอ้โหถึงไหมเนี่ยถึงฝั่งไหมเอาถึงแล้วเอาถึงแล้ว ถึงแล้ว เย้ถึงแล้ว เก่งจังเลยเนี่ยว่ายน้ำแล้วเหรอเนี่ย ฮะว่ายน้ำหรือตะกุยน้ำลูก
ไป
ว่ายอันเนี้ย แบงว่ายน้ำ แบงว่ายน้ำเร็ว มาเลยลุย ก็หอมมาแล้วก็หอมมาแล้ว ก็หอมมาแล้ว หันหลังลงลูก ข้าวหอมหันหลังลงลูกอย่าเอาหน้าลง เออแล้วดูขาดีๆดูขาดูขาด้วย แบงไปรับน้องดิ แค่นั้นนี่เหรอ ตื้นเหรอลูก
ก็ตอน
ไหนมันออกไหมลูก ฮะมันออกไหม
ออกลงมาเป่าให้ดูนะ
เอาแบบเยอะๆเลยเอาแบบเยอะๆโอ้โห ไปแล้วลอยไปแล้วลอยไปภูเขาแล้วลอยไปแล้ว
อ้าวตกแตก
ตกแตกเลย
เป็นวงกลมเลยอ่ะ พ่อดูเป็นวงกลมเลย
ไหนอ่ะอ๋อ
เต็มเลยมัน
ถ้าเป่าใหม่นี่เอาเยอะๆโอ้โหเยอะเลยเยอะเลย โอ้โหเอาสูงๆเป่าสูงเงยหน้าเป่า
ติดนี้ด้วย
เออ
นี้เราก็อยู่กันที่ อิมพีเรียลภูแก้วรีสอร์ทนะครับ
เราจะมาดูวิวที่พักกัน สวยงามมาก เราอยู่เราอยู่บนเขาเลยแบงค์นะ นี่โหมีตึกแบบนี้เก้าตึก แล้วก็มีบ้านพัก บ้านพักชั้นเดียว สวยงามมาก ไปเดินขึ้นมาอย่างนี้ลูก แบงค์ไปนั่งกิ่งช้าตรงเมื่อกี้เนี่ย